สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุริมอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ปุริมจะพาทุกคนมาทำอะไรเอ่ยวันนี้นะคะปุริมก็ได้อันนี้มานะคะ ทุกคน สารเร่งซุปเปอร์พอดสองนะคะ มีพอดหนึ่งกับพอดสองนะคะ อันนี้ปุริมก็ไปขอที่พัฒนาที่ดินนะคะ พัฒนาที่ดินจังหวัดนะคะ มีที่พัฒนาที่ดินจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ส่วนสำนักงานเกษตรอำเภอนะไม่มีนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นพอดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะใช้ทำปุ๋ยหมักนะคะ ส่วนเป็นพอดสองเนี่ยก็จะใช้แบบทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ ทุกคนก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ไม่เขาไม่ให้ขายเขาเขาห้ามขายนะคะ ห้ามซื้อห้ามขายนะคะ ทุกคนอันนี้เขาแจกฟรีนะคะปุริมก็ไปขอที่พัฒนาที่ดินจังหวัดมานะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำการผสมนะคะผสมเอาไปหมักพวกพืชผักผลไม้นะคะ พวกเศษอาหารที่เราทานที่กิน กินเสร็จแล้วปุริมก็จะหมักไว้เพื่อไปใส่สวนปาล์มสวนยางนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำการหมักนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าเราจะหมักกันยังไงนะคะ ทุกคนหนึ่งซองก็เดี๋ยวก็จะผสมน้ำก่อนนะคะ ละลายน้ำเสร็จแล้วใส่กากน้ำตาลแล้วค่อยเอาไปใส่ถังไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเติมเศษอาหารเข้าไปทุกวันทุกวันนะคะ มันจะช่วยย่อยอ่าย่อยพวกเศษอาหารนะคะ ให้เป็นปุ๋ยเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่พืชผักของเราได้เลยนะคะ ทุกคนเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาทำไปด้วยกันนะคะ จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ทุกคนสารเร่งซุปเปอร์พอดสองนะคะสำหรับผลิตน้ำหมักชีวภาพนะคะห้าสิบลิตรนะคะ จะมีที่กรมพัฒนาที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราตัดซองแล้วก็ละลายน้ำก่อนประมาณห้านาทีแล้วค่อยเอาไปใส่ถังหมักนะคะอ้าวเทเลยค่ะหนู ตำๆหน่อยลูกอืมเข้าจมูก
คิวไหม
คิวไหมคะ อ่าเสร็จแล้วก็คนนะคะ
ไม่คิว
จะเป็นผงสีดำๆนิดนึง อ่ะหนูคนหน่อยลูก อ่า คนนะคะแล้วก็ ใส่กากน้ำตาลนี่ กากน้ำตาลก็จะเป็น อาหาร
หอมมาก
ใช่
มันคือรสอะไรอ่ะ
มันคือกากน้ำตาล
น้ำตากินได้ไหม กินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะอ่ะเราจะคนประมาณห้านาทีนะคะ ทุกคนให้มันละลายแล้วค่อยไปเทใส่ถังหมักนะคะ สำหรับใครที่อ่ามีถังหมักที่ที่ยังไม่มีเศษอาหาร แล้วก็ แนะนำให้หมักคนไว้ในถังหมักก็ก็ได้นะคะ เวลานั้นก็เติมเศษอาหารเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนของปุริมเนี่ยก็คือ เราหมักเศษอาหารไว้แล้วนะคะ เพิ่งได้พอดสองมา เราก็จะละลายแล้วค่อยเอาไปเททีหลังนะคะ เทใส่แล้วก็เวลานั้นมีเศษอาหารแล้วก็จะ ใส่เติมไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำตาล เติมกากน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะทุกคนสำหรับบ้านปุริมก็จะหมักถังแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ตอนนี้ก็คือมีสี่ถังนะคะ ส่วนข้างในก็จะมีเศษอาหารแล้ว เราก็ผสมเสร็จแล้วก็จะเทเทลงไปเลยนะคะ เทแล้วก็หมักไว้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ มันก็จะช่วยย่อยเศษอาหารของเราไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคนเสร็จแล้วปุริมก็จะเทหมักลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทลงในถังนี้เลยนะคะ อ่าถ่ายตรงถังสิลูกถ่ายเข้าไปในถังเดี๋ยวแม่เทลงไปอ่ะถ่ายเข้าไป
ไม่มีแสง
เห็นปะ เห็นไหมโอเค นี่ค่ะ ก็จะเทลงไปแบบนี้เลย เพราะว่าเราหมักไว้แล้วทีนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมหลังจากที่เราหมักไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีกลิ่นเหม็นๆเนาะของเศษอาหารพอ เราใส่กากน้ำตาลเข้าไปทีนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมๆนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็จะหมัก จะหมักนะคะ จะเราจะหมักคือ อ่า พอดสองนะคะ หนึ่งซองต่อหนึ่งถังตรงนี้นะคะ ก็จะใส่ไว้เลยนะคะ อย่างละถังอย่างละถังนะคะ ก็จะช่วยย่อย อ่า เพื่อจะทำให้เป็นปุ๋ยเร็วขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ปริมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พาทุกคนมาดูนะคะ สารเร่งพอดสองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อนะคะ ขอรับที่พัฒนาที่ดินนะคะ จังหวัดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ